เรียกว่าหนุ่มคนนี้นะครับจะขยับตัวไปทางไหนนะฮะก็มีกระแสตลอดนะครับผมสำหรับว่าที่นายกรัฐมนตรีอย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับที่ล่าสุดนั้นนะฮะก็เดินทางไปชมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบสาม ครับที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยครับซึ่งเป็นคู่ของสาวไทยนะฮะพบกับทีมชาติตุรกีนั่นเองครับโดยเมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนั้นนะฮะก็ยังคงแน่นเหมือนเดิมครับผมกับแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับที่ไปส่งกำลังใจให้กับนักตบลูกยางสาวไทยครับหนึ่งในนั้นนะฮะก็คือคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ด้วยครับผมที่ไปส่งกำลังใจให้กับสาวไทยด้วยเช่นกันครับในนัดระหว่างสาวไทยกับทีมชาติตุรกีครับซึ่งผลออกมาครับทีมชาติไทยก็แพ้ตุรกีไปศูนย์ต่อสามเซตครับโดยมีสกอร์เป็น สิบห้าต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อยี่สิบห้า และก็ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ครับแน่นอนครับว่าหลังจากจบการแข่งขันนั้นนะฮะหลายคนที่เห็นคุณทิมพิธานะฮะก็กรูเข้าไปขอถ่ายรูปและก็พูดคุยกับคุณทิมพิธาแบบเป็นกันเองครับและสำหรับนัดถัดไปนะฮะทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับก็สามารถร่วมส่งกำลังใจให้กับนักตบลูกยางสาวไทยกันได้นะครับเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ